เจริญธรรมสำนึกดีนะคะท่านผู้ชมคะ ต้องขอขออนุญาตนิดนึงเนาะขออนุญาตทั้งสองท่านนะคะเจอเจริญธรรมอาแซมนะคะ
อ้าวครับเจริญธรรมครับ
ค่ะค่ะอาแซมกับท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ
อ้าวสาธุ
เจริญธรรมนะคะ เห็นว่าจะมีมติอะไรซึ่งซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่ามันจะเกิดมติทำลายชาติ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะมันมันจะแรงไปไหมถ้าหากแรงไปต้องขออภัยค่ะ อาแซมในฐานะเป็นผู้ประสานงานของกองทัพธรรม
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นนะคะตอนนี้ที่พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านดาดวางเต็นท์ไว้แล้ว <laughs> ที่สี่แยก
อ่า อ๋อชาวบ้านราชเขาเขาบอกว่าคืนนี้เขาจะนอนสิบเก้าคนนะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ บอกว่าถ้ามันลำบากก็นอนกลับไปนอนที่สันติอโศกเขาก็ยืนยันนะว่าเขาจะนอนที่นี่
ค่ะ อืม
ก็โอเคเดี๋ยวก็หาอากาศมาช่วยดูแลนะ
ค่ะ
ตอนนี้ครับการพนันให้มันถูกกฎหมายเนี่ย นะ ทางเราเนี่ยมันไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะเพราะว่าอบายมุขอ่ะ
อืม
ที่จะเอามาให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
นะเออยังไงมันก็สิ่งที่ชั่วสิ่งที่ไม่ดีนะมันเป็นอบายมุขหัวหน้านรกอ่ะ
อืม หัวหน้านรก <laughs> ค่ะ
เออใช่แล้วจะให้มันมาถูกกฎหมายอ่ะคนก็ยิ่งเล่นกันเพลินใช่ไหม
อืม
เออมันก็ทำกันเออเต็มที่ อ่ะไอ้รุ่นเราเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ตายแล้วแต่เยาวชนอ่ะ
ค่ะ
เออ รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเขาก็ต้องเออซับซาบพวกนี้ไปด้วยนะ
ค่ะ
แล้วเราจะอยู่กันยังไงนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะ
อืม
ใครที่ ใครที่ทำเรื่องการพนันเนี่ยนะ
ค่ะ
หรือสนับสนุนหรือทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ เลวทั้งนั้น
โอเค
ชัดเจนฮะ ครับคุณหมอว่าไงฮะ
ค่ะ
<laughs> ก็จริงตามนั้นอ่ะนะ
<laughs> คุณหมอว่าไงเกี่ยวกับสุขภาพไหมเกี่ยวกับสุขภาพประเทศไหมคะ
โอ้มันทั้งสุขภาพคนสุขภาพประเทศนะครบทั้งหมดนั่นแหละ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าการพนันเนี่ยเป็น อบายมุข
ค่ะ
อบายก็คือความเดือดร้อนความพินาศความชิบหายความเลวร้ายทุกเหลี่ยมทุกมุมมาแหละนะ
ค่ะ
มุขะก็คือหัวหน้า หัวหน้าแห่งความเดือดร้อนความเลวร้ายความพินาศความชิบหายทุกอย่าง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคนมาทำก็มาทำ มาเป็นหัวหน้านี่แหละมาสร้างหัวหน้าความเดือดร้อนความเลวร้ายความพินาศความชิบหายเนี่ยมันก็มันก็เป็นบาปอ่ะเออมันก็เป็นบาปเป็นความเดือดร้อนต่อทุกชีวิตคิดดูสิรัฐบาลพยายามบอกว่าอยากจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจกลับให้คนอ้าวกับสร้างการพนันถูกกฎหมายให้คนเล่นเนี่ยแล้วมันจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่าเอาคนหมดเงินเนี่ยมันจะเศรษฐกิจดีไหมคนไปเล่นส่วนใหญ่ก็หมดเงินแล้วจะเศรษฐกิจเศรษฐกิจจะดียังไงคนหมดเงินก็ไม่มีเงินซื้อข้าวของกันอีกเอ้าแล้วมันจะเศรษฐกิจดียังไงคนทำข้าวทำของมาขายก็ขายไม่ได้เพราะคนหมดเงินแล้วแล้วมันจะเศรษฐกิจจะดียังไงต่างคนก็เหนี่ยวนำกันให้หมดเงินเอาหมดเงินไปมากๆก็ทำความชั่วร้ายได้ทุกเรื่องใช่ไหมก็ก่ออาชญากรรมทำความชั่วร้ายได้ทุกเรื่องนั่นแหละลักขโมยฉ้อโกงปล้นจี้ฆ่าโอ้ขายเนื้อขายตัวขายยาเสพติดก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องนั่นแหละ
อืม โอ้ อืม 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 โอ้
นะมันแล้วแล้วทุกวันนี้
ค่ะ
อาชญากรมันน้อยหรือไงในประเทศไทย
อืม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 
อ่ะ
ค่ะ
คน หมดเงินหมดทองเนี่ยมันน้อยเหรอ มันมันน้อยเกินไปใช่ไหมเลยต้องทำให้มันเพิ่มขึ้น
อืม โอ้
คนหมดเงินหมดทองเนี่ยมันน้อยเกินไปใช่ไหมไอ้ลักขโมยฉ้อโกงปล้นจี้ฆ่าเนี่ยมันน้อยเกินไปใช่ไหมจึงต้องทำให้มันมากขึ้นมากขึ้นไปอีก
โอ้ โอเค
แล้วมันมากขึ้นไปอีกทุกวันนี้ก็เดือดร้อนหนักอยู่แล้วก็ทำไมต้องทำให้หนักมากขึ้นไปอีกเล่านะ
อืม
แล้วเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยข้าวของก็ราคาแพงไปเรื่อยนะ
อืม
ทุกคนก็ข้าวของก็ราคาแพงสิเพราะว่าตอนเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมค้าขายอะไรไม่ได้เนี่ยขายราคาถูกมันก็อยู่ไม่ได้ก็ทุกอย่างต้นทุนแพงหมดนะ
อ
ใช่ไหมื ต้นทุนแพงหมดเลยอ่ะนะ
ม อืม
พอต้นทุนกันแพงกันหมดอย่างนี้ก็ต้องขึ้นราคากันหมดเอายิ่งไม่มีคนไม่มีเงินซื้อก็ทำไงขายได้น้อยก็ต้องทำไงล่ะมันก็ต้องขายแพงอ่ะมันขืองมันก็แพงขึ้นไปหมดอ่ะทุกอย่างมันจะแพงขึ้นไปหมดเลยถ้าเป็นแบบนี้
อ ม ค่ะ โอ้โฮ ดูแล้วเหมือนจะป่วยไปทั้งประเทศเลยไหมคะ <chuckles> ค่ะ
นะ มันก็แย่ไปหมดนั่นแหละนะมันก็ทำให้แย่กันไปหมดแล้วเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรรมด้วยพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกการพนันถูกกฎหมายเนี่ยไม่ว่าบ่อนไม่ว่าการพนันออนไลน์เนี่ยนะมันก็เป็นแหล่งซ่องสุมของโจรผู้ร้ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆทุกวันนี้ไม่พอหรือไงคนหลอกคนอ่ะคนไทยถูกหลอกอ่ะหมดเงินไปวันหนึ่งประมาณนะประมาณร้อยล้านเนี่ยมันไม่พอไงต้องการให้มันมากกว่านี้อีกเหรอนี่ก็เอาปราบกันไปก็ลดลงมาเหลือวันละห้าสิบล้าน
อืม อืม ค่ะ
อ้าวแล้วจะเอาการพนันเข้ามาอีกมันก็เพิ่มเข้าไปอีกสินะอย่างนี้เป็นต้นนะมันโจรผู้ร้ายมันเยอะแยะไปหมดแล้วใครจะมาท่องเที่ยวล่ะในประเทศไทย
อืม ค่ะ อืม
นะมาก็มีแต่โจรผู้ร้ายนักท่องเที่ยวดีๆเขาไม่มานักท่องเที่ยวที่เขากลัวโจรผู้ร้ายเขาไม่มาก็เสีย
อืม
นักท่องเที่ยวดีๆไปกลายเป็นนักท่องเที่ยวที่มาก็คือพวกชอบเล่นการพนันทั้งในทั้งต่างประเทศก็อ้าวเล่นไปหมดเนื้อหมดตัวไปอีกได้โจรผู้ร้ายมาอีกหมดเนื้อหมดตัวก็ทำชั่วต่ออีกตกลงก็โจรผู้ร้ายมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วมันจะดีตรงไหนอ่ะนะทำเข้าไปมันก็เป็นแต่ความเดือดร้อนเลวร้ายที่มากขึ้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็เราจึงมาช่วยกันต่อต้านนะนะไม่ดีไม่ดีอย่างยิ่งเลยนะต้องช่วยกันต่อต้านเต็มที่สุดแรงเกิด
โอ้ ค่ะ ค่ะ ได้เลย แล้วช่วงนี้มีวันพิเศษ ช่วงนี้นี่มีอะไรพิเศษไหมคะ
อืม
ตรงเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้
เนี่ยตั้งแต่วันที่สองไปนี่แหละต้านไปทุกวันนั่นแหละนะ
ต้านไปทุกวัน
ต้านไปทุกวันนะนี่เขาก็จะเอาเข้าคอรมอเร็วๆนี้เห็นว่างั้นนะเป็นวันที่สามอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
โอ้โฮต้านทุกวัน ต้านทุกวันกลัวร้อนน่ะ
เออ เอากลัวทำไมเล่าอ่ะก็จะกลัวทำไมร้อนก็คือร้อนนะ
อ๋อ
สิ่งที่มีค่ามากกว่ามันมีอยู่นะมันเล็กน้อยตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่ง
อ๋อ โอ้โฮ
ใจเราไม่ทุกข์มันก็ไม่ทุกข์หรอกใจเราไม่ทุกข์ใจยินดีที่จะทำมันก็เกิดประโยชน์แล้วนะก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายหรอกนะเพื่อประโยชน์ที่ใหญ่นะมันคุ้ม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ๆ ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
อ้าวสาธุ
ค่ะ ๆขอบคุณค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็พี่น้องคงไม่ต้องกลัวร้อนกันแล้วนะคะ หลายท่านก็มากันแล้วนะคะ เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ เรื่อยๆ ช่วงเย็นนี้นะคะ โดยเฉพาะมื้อเย็นนะคะ ก็จะมีอาหารจากสันติอโศกและชาวกองทัพธรรมนะคะ แบ่งปันอาหาร เอ่อ อาหารพืชผักไร้สารพิษนะคะ อาหารมังสวิรัติจากพืชพืชผักไร้สารพิษค่ะ เชิญเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ หลายท่านมากางเต็นท์ รอปักหลักไว้รอแล้วนะคะเนี่ยค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
นิดนึงครับ
เข้านะ